งานประดิษฐ์จากกระดาษ วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ของใช้ของตกแต่งจากกระดาษ ของใช้และของตกแต่ง เป็นสิ่งที่นักเรียนสามารถประดิษฐ์ขึ้นเองได้ โดยสามารถเลือกวัสดุที่หาง่าย หรือวัสดุที่เหลือใช้ต่างๆรอบตัว ซึ่งกระดาษก็เป็นวัสดุหนึ่งที่มีทั้งสีสันและลักษณะที่หลากหลาย และสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อเป็นการประหยัดทรัพยากร ซึ่งนอกจากจะเป็นการช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวแล้ว ยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับตนเองและครอบครัวได้อีกด้วย วัสดุที่ทำมาจากกระดาษ เช่น กล่องนม กล่องขนม ลังใส่ของ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร กระดาษที่ใช้แล้ว ของใช้ของตกแต่งจากกระดาษ แบ่งตามประเภทได้ดังนี้ ของใช้ของตกแต่งจากกระดาษแบบแข็ง หุ่นยนต์จากกล่องลังกระดาษ หุ่นยนต์จากกล่องกระดาษลัง กล่องใส่ของจิ๋วจากกระดาษแข็ง บ้านสุนัขจากกระดาษลูกฟูก ดาวประดับห้องจากกระดาษลูกฟูก ตัวอย่างของใช้ของตกแต่งจากกระดาษแบบอ่อน หน้ากากจากกระดาษสี ถุงของขวัญจากกระดาษปูฟ การ์ดสามมิติจากกระดาษสี ดอกไม้จากกระดาษสี ลักษณะของกระดาษ กระดาษเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่ทำมาจากไม้ มีลักษณะเป็นแผ่นคงรูป ยับง่าย กระดาษแบบอ่อน ได้แก่กระดาษปูฟ เป็นกระดาษที่ทำจากเยื่อไม้ป่น เช่น หนังสือพิมพ์ นิตยสาร กระดาษฟอกขาว เป็นกระดาษที่ใช้ทำสมุดและหนังสือทั่วไป เช่นกระดาษ A4 กระดาษแบบแข็ง กระดาษปอนด์ มีคุณภาพสูง หนา เหมาะแก่การพิมพ์ประกาศนียบัตร หรือพิมพ์การ์ดต่างๆ กระดาษวาดเขียน เป็นกระดาษปอนด์ขาว เหมาะแก่การเขียนภาพระบายสี กระดาษอาร์ต มีการเคลือบให้มีผิวเรียบมัน เพื่อใช้พิมพ์ภาพที่มีรายละเอียดสูง กระดาษกล่อง เป็นกระดาษที่มีสีคล้ำไปทางเทา หรือสีน้ำตาล มีลักษณะแข็งแรงทนทาน เครื่องมือที่ใช้ในงานประดิษฐ์ 1. เครื่องมือที่ใช้ในการเจาะได้แก่ ตะปู เหล็กแหลม 2. เครื่องมือที่ใช้ในการวัดได้แก่ ไม้บรรทัด วงเวียน ไม้ครึ่งวงกลม 3. เครื่องมือที่ใช้ในการตัดได้แก่ กรรไกร คีมตัดลวด คัตเตอร์ 4. เครื่องมือที่ใช้ในการติดได้แก่ กาวน้ำ กาวแท่ง ปืนกาว เทปใส 5. เครื่องมือที่ใช้ในการตกแต่งได้แก่ สีเทียน ดินสอ สีสเปรย์ สีไม้ หลักการทำงานประดิษฐ์จากกระดาษ 1. ออกแบบผลงานหรือวิธีการประดิษฐ์ แล้ววางแผนการทำงานประดิษฐ์ 2. เตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์ 3. ปฏิบัติตามขั้นตอนและวิธีการที่ออกแบบไว้ 4. ตรวจสอบหาข้อบกพร่องและปรับปรุงแก้ไข 5. จัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์และทำความสะอาดสถานที่ใช้งานให้เรียบร้อย 6. นำผลงานการประดิษฐ์ไปใช้งานหรือตกแต่งตามจุดประสงค์ของการใช้งาน